บางหันเว้ายาวโพด เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่คันบ่เข้าใจเปิดเบิ่งคลิปอีกจักรอบก็ได้เด้อจ้าวิววิวสิได้ขึ้น ว่าซั้น สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะจ้า ก่อนที่เราสิไปทำความเข้าใจ อันเกี่ยวกับคอมเมนต์นะจ้า ที่มาแบบว่า ฟ้าขาด จวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้า เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวก่อนนะจ้า เดี๋ยวเรามาเว้ากันต่อนะจ้าเนาะ เฮ็ดหมูแดดเดียวไว้จ้ะพี่น้องจ๋า ผัดลืมแหมจ้า ตอนที่หมักก็บ่ได้ถ่ายไว้ บัดตากแล้วแล้วจั่งค่อยคิดพ้อเอามาถ่ายจ้า บ่เป็นหยังนะจ้าพี่น้องจ๋า คิดอันใดได้ก็ถ่ายคือโมว่าอีหลีนะจ้า หมูแดดเดียว ส่วนผสมที่หมักบ่มีหยังเลยนะคะ โมใส่แต่เกลือแล้วก็ใส่ผงรสดีรสหมูหน่อยหนึ่งค่ะ กระทงกระเทียมโมก็บ่ใส่จ้ะ การถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ง่ายสะดวกเวลาหิวก็จับมาทอดเลย บ่ทอดก็อบก็เวฟตามสะดวกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กะหล่ำนี่กินสดก็แซ่บไปอีกแบบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่โมบ่ค่อยถนัดจ้ะ โมมักกินแบบนึ่งแบบต้มจ้ะ อย่างเข้าใจแล้วเนาะจ้ะ ยาเพิ่นหลาย ทำสุกดีกว่านะจ๊ะเพื่อความปลอดภัย แล้วแต่มักนะจ๊ะ สุดเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า ตำแบบอีสานบ้านเฮาก็คักเลยเด้จ้ะ ใส่บักเขือเหลือง ใส่ต้นหอมจ้ะ น้ำปลาแดกนัวๆ เผ็ดๆจักหน่อย โอ้ยบ่อยากเว้าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ อย่างแซ่บเลย ตำบักหุ่งตำเองนะคะ แต่บ่ได้ถ่ายตอนตำ แซ่บแซ่บ มาเว้ากันต่อนะจ๊ะ อันเรื่องว่าคอมเมนต์ โมบ่ได้ซีเรียสอิหยังเลยนะจ๊ะ แต่มาเว้าสู่กันฟัง คิดเป็นคอนเทนต์ไปเลยจ้ะ คิดแบบม่วนๆ สนุกสนุกไปบ่ต้องซีเรียสนะคะ อัน พี่น้องจ๋า ถ้ามาบ้านโมเด้อจ้า อันนี้ทำความเข้าใจเลยนะคะ บ่ให้เครียดบ่ให้โกรธกันเด้อจ้า เว้าตามความเป็นจริงเลย คันแบบสมมุติจั่งว่าพี่น้อง เอ่อ จั่งเรื่องคลิปตุ๊กตาหรือว่าคลิปอิหยังแบบนี้จั่งซี้จ้า คันแบบพี่น้องบ่มักก็แบบบ่เบิ่งหรือว่าบ่หยังก็ได้โมแบบโมบ่ซีเรียสนะจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องสำคัญเลยจ้า การเบิ่งคลิปของโมน่ะ โม โมจะบ่บังคับเลยนะคะ พี่น้องไลก์ ไลก์ก็ได้บ่ไลก์ก็ได้แล้วแต่มักจ้า คันคลิปที่พี่น้องมัก พี่น้องจั่งค่อยไลก์ก็ได้ คอมเมนต์ซื่อๆโมก็บ่ว่าเด้อจ้า อย่าไปฝืน อย่าไปฝืนแบบว่า อั่น แบบคันไลก์แล้วอยู่ดีดีเกิด อยู่ดีดีกลับคืนไปเบิ่งเห็นวิวลด ซับลดจั่งซี้มันก็รู้สึกบ่ดีเนาะจ้า แต่อันนี้โมมาเว้าซื่อซื่อ โมมาเว้าให้ฟังว่าคันเราแค่ถิ้มคอมเมนต์ไว้ก็ได้ โม โมบ่ได้ว่าอิหยังจ้า บ่ไลก์ก็บ่ว่า ว่าแต่เบิ่งให้กัน ยกตัวอย่างง่ายง่ายเอา คันสมมุติว่ามื้อนั้นโมอาจจะแฮปปีอารมณ์ดีลงคลิปเทิงคลิปสั้นคลิปยาวจั่งซี้ พี่น้องสิมานั่งไลก์ให้หมดมื้อมันก็บ่แม่นเนาะจ้าเนาะ เข้าใจกันเนาะจ้า เว้า เว้าให้เข้าใจกัน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือแบบว่า อั่น อันนี้บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าให้ผู้ใดนะคะ อันนี้เว้าเฉพาะกรณีที่ว่าผู้เพิ่นมาคอมเมนต์ บ่ต้องฟ้าวถึงขนาดแบบว่าเวลาพิมพ์คอมเมนต์เนาะจ้า ทบทวนจักหน่อยก็ดีคือกัน มันเป็นตาอยากหัวโพด ผู้จั่งหนึ่งมาคอมเมนต์น่ะ พิมพ์น่ะ ฮอดจั่ง ฮอดบ่ถูกคำเว้าก็มี แต่โมอ่านโมก็ขำนะจ๊ะ บ่ บ่ได้ว่าเครียดหรืออิหยัง แต่ว่าก็มาเว้าสู่ฟังว่าบ่ต้องฟ้าวถึงขนาดแบบว่า คัน คันนั้นก็บ่เบิ่งก็ได้ คันสิฟ้าวปานนั้นน่ะ จนพิมพ์บ่ถูกน่ะจ้ะ หมายถึงว่าผู้ที่มาแบบจวดจ๊าดฟาดบึ้มเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจเด้อจ้ะ บ่ต้องเครียดกันบ่ต้องหยังแบบว่าบ่ไลก์โมก็บ่ว่าจ้ะ บ่ บ่เครียดบ่โกรธ แต่บ่ต้องถึงขนาดกด dislike เด้อจ้ะ เว้าแล้วก็ให้ใจเขาใจเราเนาะจ้ะ ผู้ใดก็บ่มักดอกจ้ะ ไปกดโป้งลงแม่นบ่จ้ะ แค่บ่มักเราก็เลื่อนผ่านแค่นั้นก็ได้จ้ะ เนาะพี่น้องจ๋า แม่นบ่จ้า อันนี้เว้าแบบใจเขาใจเราเนาะจ้ะ คลิปมันก็มีเทิงคลิปสั้นคลิปยาว บ่มักคลิปสั้นบ่มักตุ๊กตาบ่มักหยังบ่เบิ่งก็ได้จ้ะ ฮอดคลิปที่แบบมีอาหารมีหยังมักก็จั่งค่อยเบิ่งจั่งซี้ก็บ่ว่ากันนะจ้ะ เฮ็ดให้มีความสุขนะคะ พี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิป เอาลืมกินซ้ำคาแต่เว้า เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดม่วนม่วน โม โมเฮ็ดนี่คือโมต้องการความบันเทิงเด้อจ้ะ บ่ได้ว่าเฮ็ดให้เครียด อันนี้ก็ฝาก ฝากถึงผู้ที่ว่ามาคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะจ้ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดดีอยู่แล้วโมก็บ่ว่าหยังดอกจ้ะ ก็คือเว้า เว้าง่ายง่ายเรามันเฮ็ดแบบบ่แม่นช่องคนดังนะจ้ะ เขาเอิ้นว่าการเฮ็ดใจแลกใจนะจ้ะ บ่แม่นว่าสิมาฟ้าวพิมพ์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  สักแต่ว่าพิมพ์บ่เบิ่งฮอดไอ้ที่พิมพ์น่ะบ่ถูก บ่ถูกฮอดคำเว้าพร้อม มันมันเป็นตาอยากหัวนะจ้ะผู้อ่านน่ะยังดีนะโมที่แบบว่าโมอ่านเข้าใจแบบว่าทำความเข้าใจตัวเองไปเลยจ้ะถึงบ่เข้าใจก็เข้าใจแต่โมก็เทิง เทิงตอบเทิงขำนั่นแหละผู้จั่งหนึ่งโมไปเอาอยู่หลังบ้านพู้นจ้ะมาตอบให้ บ่ต้องห่วงดอกจ้ะมาน่ะบ่หาแต่เว้าก็ได้จ้ะว่ากดติดตามให้แล้วจ้ะเพราะว่า เฮ็ด YouTube เขาสิรู้กันเลยจ้ะคันมาเขาต้องติดตามให้หมดทุกคนจ้ะ ฝากเด้อจ้ะเด้อ อย่าเครียดอย่าโกรธให้กันเด้อจ้ะ มีหยังก็เอามาเว้าจั่งซี้แหละเอามาแชร์นะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า กินแล้วเดะบัดนี้ บางหั้นเว้ายาวโพด เข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่คันบ่เข้าใจเปิดเบิ่งคลิปอีกจักรอบก็ได้เด้อจ้าวิววิวสิได้ขึ้น ว่าซั้น